อ้าวสวัสดีค่ะ น้องแก้มสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะดีๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารเย็นกันค่ะเพื่อนๆ ใช้มือหยิบไปเลยค่ะ ไก่อะใช้มือหยิบไปชิ้นหนึ่งเลย คุณแม่จะมีผัดเจนะคะเพื่อนๆ ผัดวุ้นเส้นเจค่ะ โอ้โห แล้วก็จะมีผัดกะเพราเจนะคะเพื่อนๆ เป็นกากหมูเจค่ะ วันนี้เราจะมีไก่นึ่งด้วยนะคะ ดูทำเกตหยิบไปเลย ไก่นึ่งค่ะ พี่ชายซื้อไก่นึ่งมาฝากหลานๆค่ะ หลานๆกินเลยจะมีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย น้องแก้มกินเลยค่ะ หยิบไก่เลย วางโทรศัพท์ปิดเลยค่ะ ปิดเลยกินข้าวก่อน ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่ก็ไม่รู้จะตั้งกล้องอีท่าไหนดีนะคะเพื่อนๆ ให้มัน <laughs> โอ้ยคุณแม่ก็เบื่อ มากินด้วยกันเลยจ้าเพื่อนๆ ผัดกะเพราเจค่ะ อ้าวน้องแก้น้องเกดผัดกะเพราเจ กินเล่นได้เลย ขอจะเรียกว่ากากหมู <laughs> ใช้มือหยิบเลยไก่แก้มใช้มือหยิบกินเลย เอาน้ำปลามาบาดไปเทน้ำปลามาถ้วยหนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำปลา
ทำไมอ่ะ
เกดเอาน้ำปลามาจิ้ม อ๋อมันมีรสชาติแล้วไม่ต้อง ข้าวหนูย่าผัดอร่อยแล้ว หลานๆอยากกินข้าวผัดคุณแม่ก็เลยผัดให้จ้ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อาหารค่ำค่ะ อย่าไปจับมันมากตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวก็หักนะ อร่อย อย่าไปเคาหัว กินข้าวมั่ง ใช้มือเคาหัว มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ผัดวุ้นเส้นเจนะคะ ผัดวุ้นเส้นเจ เคี้ยวเบาๆลูกเคี้ยวอะไรนะ โอ้ยจับจับ อร่อย วันนี้จะได้ก๋วยเตี๋ยวผัดเจมาด้วยนะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวผัด แต่กินไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ป้า หยิบไปเลยลูกหยิบกินเยอะๆเลยกินกลับได้เลยนะคะไก่ น้องแก้มรีบกินค่ะ ว่ายุงกัดก็รีบกิน มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆอาหารเย็นค่ะมีไก่นึ่งค่ะเพื่อนๆ คุณแม่กินเจค่ะ ผัดวุ้นเส้นนะคะน่าอร่อยมากวันนี้เขาตักผัดวุ้นเส้นมาให้เป็นจานเลยค่ะเพื่อนๆยกไปใช้มือสองมือ สองน่อง พี่ชายซื้อไก่มาเลี้ยงหลานอีกแล้วนะคะหลานอยู่บ้าน อร่อยน้องแก้มอร่อย วันนี้น้องแก้มอยากกินข้าวผัดนะคะก็ผัดข้าวให้ค่ะ กินเยอะยุงจุดยา กินข้าวไล่มันไว้ไล่มันไว้มันจะไม่กัดตัวใหญ่มากัดหลัง
มันกัดอยู่แล้ว
เอาโทรศัพท์เก็บก่อนสิ
เก็บโทรศัพท์
อะไรก็ไม่รู้ชอบเอาไปเล่นแล้วไปวางทิ้งไว้
ยายต้องบอกแม่
จะได้ไล่ยุงเห็นไหมยุงมาจะได้กัดได้ตีมันได้ ง่วงอะไรไม่รู้ ยุงกัดมันถ้าเลิกรีบกินข้าว ยาก็ไม่ได้จุดยาไม่ค่อยสนใจเลย ยุงก็เยอะค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะวันนี้มีไก่มีกับข้าวเจเยอะแยะอีกแล้วค่ะเพราะคุณแม่ทานอาหารเจนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมค่ะ ขออนุญาตทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีย่างสวยๆ ทำเป็นเล่นนั่นแหละ